สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong สาวสกลอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณและยินดีต้อนรับนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะพี่น้องจ้า มารับชมไปนะคะ นำกันจ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เห็ดเผิงหวาน <laughs> พี่น้อง โอ้ย ถ่ากินวันละค่ะ ถ่ากินวันละพี่น้อง ขาก็ไม่ได้แล้วนะคะ โอ้ย มา เอาไปไว้ที่รถแล้วนะคะ ชุดหนึ่งแล้ว
Hittar du något gul?
Ja, no, några stycken.
Mm.
Men det är trattigt, det är fina.
Ja, precis.
Och hitta fin Karl Johan.
Kul.
Det är mer, men det är dåligt.
Mm.
Det är man ska äta. Det är för mo, bo, det är, det var boกับ komma mycket Karl Johan.
Ja.
Från början vi går in. Det är fin Karl Johan det växer.
Ja.
Här är långa benen, det är fint.
Ja.
ขายาวเขาดี ล้างกล่องไปเยอะ ปีนี้เยอะมาก พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เก็บทางพุ่น ออกก็ออกอยู่ในป่ารกดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดอันก็เลยบ่มีป่าเป็นคือทางอื่นเพิ่นดอกค่ะ เป็นป่ารกป่าหญ้าคาค่ะพี่น้องจ๋าหญ้าคาฝรั่ง อันนี้คือเห็ดมะนาวนะคะ เห็ดมะนาว ดู ขานะคะ ยาวมากๆค่ะ ดูขา
ออกเป็นแถวเรียงหน้ากระดานเลยค่ะพี่น้อง ส่วนมากสิออกเป็นแถวนะคะป่าเนี่ย ออกเป็นกลุ่มใหญ่นี่บ่มีบ่บ่มีเลยมีแต่ออกเป็นแถว เป็นขย่อมขย่อมเป็นแถวเรียงหน้ากระดานนะคะพี่น้องจ้า
ดูค่ะ ปีนี้ออกเยอะมาก นี่เรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เรายังอยู่ ใกล้ๆรถนะคะ พี่น้อง
Ska vi gå och gå över här och se om vi...
อืม
Jag tror det är lika bra där, ser du.
อืม อีกขั้นกว่า
Okej.
นี่เล็กๆน้อยๆเราไม่เก็บนะคะ
Va?
นี่ <laughs> ไอ้พอตะแขวะ
เห็ดขาสีส้มอะ มักเกิดในดงหญ้าคาพี่น้องจ้า ในดงหญ้าคานี่หลายคัก ป่าบ่มีป่าแปลนเอิดเติดป่ามอดคือเพิ่นอันนี้มอดก็
เก็บเห็ดขาสีส้มจ้ะ
มอดในดงอันหญ้าคาค่ะพี่น้องจ้า ตัวมูดเพิ่นอันเข้ามากินบ่ได้ค่ะเพราะว่า ไอ้มันบาดปากบาดลิ้นเพิ่นน่ะพี่น้อง
ก็เลยมาเบิ่งมีแต่หันดอกงามๆดอกน้อยค่ะแต่ว่าพี่น้องก็เลยสิเหลียวบ่เห็นเพราะว่าเพิ่นเกิดอันหม่องกระจุกกระจิกเห็นไหมพี่น้องแต่หันเกิดหลายอยู่ค่ะแต่ดอกน้อยพี่น้องก็สิเหลียวบ่เห็นเห็ดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะสาวสกลวันย่างมาเก็บหม่องใกล้ทางย่างมาเบิ่งว่าเพิ่นสิบ่เกิดเพิ่นก็เกิดค่ะแต่หันอยู่ในดงหญ้าคักเปิดปีนี้โอ้ยเก็บเห็ดไม่ได้แหวกแหวกหาเห็ดพี่น้องเกิดก็เกิดอยู่ในดงในอันหม่องหกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่จั่งซี้ล่ะนี่พี่น้องก็เหลียวบ่เห็นเห็ดนำพี่น้องเห็ดอันขาสีส้มอะพี่น้องอีกชื่อหนึ่งก็อุรันทมเพียสว่างเห็ดแพงค่ะเห็ดแพงแล้วก็หักง่ายค่อยๆต้องค่อยๆเก็บต้องค่อยๆเก็บค่ะพี่น้องเพราะว่าขาเพิ่นบางหักง่ายเปาะง่ายค่ะพี่น้องจ๋าต้องค่อยๆเก็บ
เก็บยากค่ะ
<laughs> Man förstår varför älgen inte vill
อืม
gå med, med mulen ner i gräset och börja. Då skär han. <laughs> Skär han i det.
โอ้
พ่อใหญ่ว่าฉันเข้าใจแล้วมดเป็นหยังมันคือบ่กินแล้ววะเพราะว่าเห็ดชนิดนี้มดมักกินนะคะแต่มันสิบาดปากเพิ่นแหมหญ้าคาว่ายาวๆเส้นยาวๆนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
Det är det bara att mumsa.
ตัวนี้ตรงนี้มุดเข้ามาบ่ได้นะคะ เพราะว่าเพิ่นกินบ่ได้อะหญ้าบาดปากเพิ่นเราว่าเรากำลังเดินจะกลับไปที่รถนะคะ
Ah.
เดี๋ยวพี่น้อง
Smidig snö.
สวยงามดูความสวยความใหญ่
Inget fint ljus.
Fel håll kanske.
กำลังจะเดินไปรถเจอ อย่างใหญ่เลย อย่างงามเลยปะอุ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ครับ
Oj,
โอ้ย
oj, oj.
โอ้ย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 
Snigel, den får,
<laughs>
får åka hem. Den får inte åka hem.
อินเตอร์ทอเมียด
Mm.
โอ้ยสวยงาม ยาวมาก Långa som du.
Mm, exakt.
<laughs>
Lång.
โอ้ย
Han väger två kilo denna.
อืม โอ้ยฟิน
Nej, det gör han inte, men nästan två hekto tror jag.
อืมยุง
Maskar och grejer.
ยุงคมอุด
Ja, exakt. Mm. Tackar, tackar.
สำหรับฤดูการเก็บเห็ดของเราปีนี้ก็นะคะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๊ะ เพราะว่าเห็ดเหลืองมันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แล้วหนาวก็มาเร็วนะคะ กลางคืนก็ติดลบเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้เข้าป่าเราก็จะไปเก็บภาพมาให้ได้รับชม เราอาจจะเก็บดำเห็ดดำขายาวนะคะ มาตากแห้งไว้นะคะ เพราะว่าเห็ดชนิดนี้ลูกค้าไม่ค่อยชอบทาน ส่วนมากลูกค้าจะทานเฉพาะเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลืองจะขายดีมากๆนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกคำติเตือนนะคะ ขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้ก็ขอทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ พี่น้องจ้า แต่พอเข้ากลับไปป่าไปเฮ็ดกิจกรรมนั่นโน่นนี่นะคะ หน้าหนาวก็เป็นกิจกรรมก่อกองไฟนะคะ พี่น้องจ้า ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ นะคะสำหรับคลิปเห็ดก็ปีนี้นะคะ ไม่มีเห็ดผึ้งหวานให้เก็บเลยค่ะพี่น้องจ้า รอลุ้นปีหน้าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ปีหน้าแห้งแล้ง ปีหน้าอาจจะกว่านี้หรือว่าจะยังไงก็โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปของปีหน้าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ปีนี้สำหรับปีนี้แบบร้อนมาเร็วแล้วก็หนาวมาเร็วมากๆนะคะ ปลายเมปลายเดือนกันยาก็อากาศก็หนาวแล้วนะคะ ติดลบแล้วนะคะพี่น้องจ๋ากลางคืนก็ติดลบแล้ว กลางวันก็อากาศเย็นๆนะคะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่เสื้อหนาๆ นะคะ ใส่หมวก ใส่ถุงมือนะคะ ยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันนะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็มา ในช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้อง ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปเห็ดปีนี้ก็ ไม่มีอะไรเลย นิดๆหน่อยๆไม่ปีนี้โอ้เห็ดนะคะ น้อยมากไม่มีเห็ดผึ้งหวานให้เก็บเล็ดลุ้นเลยนะคะพี่น้องจ้าโอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า